บัดคิดอยากกินก้อยปลาครับ เห็นมดแดงเนาะเพื่อนเนาะมดส้มเนาะครับ หว่านลงห่าวเอาครับเพื่อนๆครับ หว่านบาทเดียวเลยครับ ผมบ่ได้บ่ได้งมครับหว่านห่าวครับ ได้อยู่ประมาณสามโตครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ได้ปลามาเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับก็เอาเกล็ดมันออกเนาะครับผมเอาเกล็ดออกเอาครีบออกครับเพื่อนๆครับสิทำอ่าการ ก้อยครับผมเดี๋ยวเฮ็ดเบิดสุโตก่อนครับเฮ็ดแล้วเบิดสุโตก่อนก็สิ จั่งสิล้างน้ำสะอาดสะอาดแล้วก็เอาไปอั่น พักให้มันมุนๆเนาะครับเพื่อนๆครับนี่ครับล้างน้ำก่อนครับผม เฮ็ดแล้วเบิดแล้วครับผมแล้วก็สิล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็จั่งสิเอาไปอ่า ไปสับเนาะครับเพื่อนๆสับแล้วก็เอาสิเอามดแดงครับเพื่อนๆสิไปเอามดแดงมา มาใส่แล้วก็มาคั้นบีบน้ำมันออกครับแต่บางคนเพิ่นก็กินดิบเนาะครับเนาะแต่อันนี้สิเฮ็ดแล้วก็สิเอาไปคั่วอีกเทื่อนึงครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวล้างแล้วก็เอามา สับเลยครับเพื่อนๆบัดนี้ นี่แหละครับ ล้างแล้วก็สิเอามาสับครับผมนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ก็สิสับครับบัดนี้ก่อนสิสับก็เดี๋ยวให้เพิ่นเพิ่นสับก่อนแล้วสิไปเบิ่งอันผักจักหน่อยเนาะครับเพื่อนๆมาเก็บผักติ๋วครับเพื่อนๆครับเก็บผักติ๋วไปกินกับอ่าลาบปลาก้อยปลาเนาะครับผมนี่ ผักติ๋วกำลังงามเลยครับผมนี่เห็นบ่ ผักติ้วกำลังสวยเลย สิเอาไปกินกับลาบปลาที่เฮ็ดนะครับผมเพื่อนๆครับ เห็นบ่นี่ ผักติ้วกำลังงามเลยครับเอาไปซุปใส่หอยเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเก็บผักติ้วก่อนครับผม หลังจากซับแล้วครับเพื่อนๆซับให้มันมุนแล้วครับ สิไปหาหั่งมดแดงครับเพื่อนๆครับ สิเอาอ่า มดแดงใส่เนาะเดี๋ยวสิซับแล้วสิไปเบิ่งมดแดงอยู่ต้นบักม่วงครับเพื่อนๆครับบัดนี้ หลังจากที่ซับแล้วพักแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ย่างมาหาหั่งมดแดงครับเพื่อนๆครับอยู่ต้นบักม่วงเนาะ หารังมดนะครับผมอยู่ต้นมะม่วงนี่แหละครับผม นี่แหละครับผมห้างนี่แหละครับสั้นลงนี่เลยครับผม ส่งหน่วยกล้าตายขึ้นไปครับเพื่อนๆครับหน่วยกล้าตายนะครับผม หลังจากที่เอามด สมใส่และคั้นน้ำมันออกจนเบิดเนาะเพื่อนจนเนื้อปลามันแข็งครับก็เลยสิมาปรุงรสครับบัดนี้ใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่พริก ใส่ผักหอมใส่หยังเข้าไปก็สิคนคนคนแล้วก็ สิเอาไปกินครับเพื่อนๆอ่ามีต้มปลานำครับต้มปลานำแล้วก็ เฮ็ดสิเฮ็ดสุกครับผมบางคนเพิ่นก็กินดิบเนาะครับเนาะเฮาเวลาเฮาบีบน้ำ มดออกมันสิแข็งในนี่ครับมันสิผงๆแบบนี้ครับเพื่อนๆครับบางคนเพิ่นก็กินดิบๆเลยครับก็ แล้วแต่มักเนาะครับผมแต่อันนี้เฮ็ดแล้วก็สิเอาแบ่งคั่วครับคั่วแล้วก็กินกับ ผักที่เก็บมาแล้วเนาะครับเพื่อนๆครับ นะครับพอคนแล้วก็ ชิมเบิ่งถ้ามันนั่นก็ใส่หอมครับถ้ามันรสชาติได้แล้วก็ใส่หอมลงไปเนาะเพื่อนๆเนาะ หลังจากเฮ็ดแล้วก็สิกินแล้วครับผมกินกับผักติ้วครับเพื่อนๆครับเก็บผักติ้วมานำครับเห็นผักติ้วขึ้นหลายก็เลยเก็บว่าสิเก็บมาซุปแต่ก็บ่ได้ครับเพื่อนๆครับเพราะว่าอ่า ย้านเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วก่อนก็เลยมากินก่อนครับ นี่แหละครับเพื่อนๆครับเสร็จเรียบร้อยครับผมผักก็มีผักติ้ว มีอ่าก้อยปลาครับ ก้อยปลาแบบ ดิบๆสุกๆครับแล้วแต่มักครับมีผักกระถินมีผักกาดครับแล้วมีหมักถั่วแล้วก็มี อ่านี่แหละครับผม ผักแก้มก็มีอันมะเขือนำครับเพื่อนๆครับแล้วก็ข้าวร้อนๆครับเพื่อนๆครับ กินข้าวนำกันเด้อครับผมเพื่อนๆทุกคนครับกับข้าวมื้อนี้ก็มีก้อยปลากินอยู่อ่าเถียงไร่เถียงนาเนาะครับเพื่อนๆ ก็มีต้มปลานำครับเพื่อนๆครับ กินข้าวนำกันครับผมกินกับผักติ้วแซ่บๆเนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนครับที่เขามาติดตาม คลิปของกันและกันเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมากินก้อยปลาอยู่ทงไร่ทงนาเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีทุกคนครับผม